โอ้โห ทุกคนต้องบอกเลยนะคะว่าน้องโมเมของเราเนี่ยยิ่งเล่นยิ่งปังฟอร์มยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ คือตอนนี้เป็นคนที่แบบ มาดีทุก skill จริงๆนะคะเรียกได้ว่าเป็นปีทองของโมเมเลยนะ และวันนี้นะคะฟอร์มคือปังปุริเย่มากๆจนมงลงเลยค่ะคว้ารางวัล MVP มาครองเลยนะ โดยวันนี้เนี่ยทีมไฮพาสของโมเมนะคะก็ลงสนามพบกับทางด้านเอเปเปอร์ในนัดที่ สิบแปด นะคะนัดสุดท้ายของรอบที่ สาม ก็จบรอบที่ สาม แล้วนะสำหรับทีมไฮพาสของโมเม ซึ่งแบบนี้เนี่ยโมเมของเราก็ได้ลงเล่นเป็นตัวหลักตลอดทั้งเกมเหมือนเดิมนะคะและวันนี้ก็ทำผลงานได้โดดเด่นมากๆ โดดเด่นไม่โดดเด่นก็คว้า MVP มาครองอ่ะคิดดูเออ ถ้าไม่โดดเด่นจริงก็คงไม่แบบได้รางวัล MVP แน่นอนนะคะซึ่งรางวัล MVP เนี่ย เราก็รู้กันอยู่แล้วนะว่าไม่ใช่จะเป็นแค่คนที่แบบทำคะแนนสูงสุดเท่านั้นนะไม่ใช่แค่แบบทำคะแนนสูงสุดแล้วจะได้ MVP นะแต่ว่าต้องเป็นผู้เล่นที่แบบครบเครื่องเล่นดีทุก skill คือมาดีทุก skill อะค่ะถึงถึงจะได้รางวัลนี้นะผู้เล่นทรงคุณค่านะคะแล้ววันนี้นะคะน้องโมเมของเราก็โชว์ศักยภาพได้ยอดเยี่ยมเลยเนี่ยช่วยทีมทุบเอาชนะทางด้านเอเปเปอร์ไป สามต่อศูนย์ เซตเลยด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า และ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ค่ะเรียกได้ว่าเป็นสกอร์ที่ค่อนข้างที่จะแบบ ขาดเลยนะแมตช์นี้ก็ถือว่าทางด้านไฮพาสนั้นก็เอาชนะได้แบบก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะก็ถือว่าเอาชนะได้แบบสบายๆเนี่ยสำหรับแมตช์นี้นะคือแมตช์เนี้ยเรียกได้ว่าไฮพาสคือแบบ วางแผนกันมาดีนะคะเตรียมตัวกันมาดีมากๆเลย ออกสตาร์ทมาเซตแรกเนี่ยคือมาดีตั้งแต่ต้นเกมเลยนะคือต้นเกมเนี่ยก็ทำคะแนนรัวๆทิ้งห่างทางด้านเอเปเปอร์ไป แปดต่อสอง เลยคือขึ้นนำห่างหกแต้มเลยนะในช่วงต้นเซตแล้วต่อมานะคะทางด้านไฮพาสเนี่ยก็ยังคงรักษาระยะห่างไว้ได้ดี ถึงแม้ว่าทางเอเปเปอร์เขาจะแบบพยายามทำคะแนนไล่ตามนะแต่ว่า ไฮพาสก็ยังคง มีการโจมตีที่ค่อนข้างเด็ดขาดโดยเฉพาะน้องโมเมของเราแล้วก็โมม่านะคือแบบเนี้ยโมเมและโมม่าคือแบบโจมตีได้เด็ดขาดมากอะโมเมก็ทำคะแนนให้ทีมรัวๆเลยนะตบทำคะแนนให้ทีมเนี่ยขึ้นนำสิบเอ็ดต่อหกแล้วก็ทำคะแนนให้ทีมเรื่อยๆนะคะตบทำคะแนนให้ทีมขึ้นนำอีก สิบสี่ต่อเก้าอ่ะก็เรียกได้ว่าทำคะแนนให้ทีมแบบเป็นระยะระยะเลยนะคะในส่วนของทางฝั่งเขาเนี่ยทางด้านชิมามูระก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ ทำผลงานได้ดีนะคะก็ทำคะแนนให้ทางด้านเอเปเปอร์เนี่ยไล่ตามมา สิบต่อสิบสี่ แล้วก็จะมีช่วงหนึ่งนะคะที่เขาแบบไล่บี้จี้ตูดมาคือไล่มาจนเหลือระยะห่างสองแต้มอ่ะ สิบสามต่อสิบห้า ในช่วงจังหวะการเสิร์ฟของทางด้านอึนโซเนี่ยซึ่งอึนโซเนี่ยก็จะเสิร์ฟจี้ไปทางด้านเซอินในส่วนของเซอินเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบมีปัญหาในการรับบอลแรกพอสมควรเลยนะคะแต่ว่าในเรื่องของการโจมตีเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะถือว่าเป็นอีกคนนึงเลยนะคะที่ มีการโจมตีที่เด็ดขาดนะคะ ถ้าเกิดว่าปรับในเรื่องของอ่าบอลแรกได้เนี่ย ก็จะเป็นหัวเสาอีกคนหนึ่งที่ perfect เลยนะคะของทางด้านไฮพาส นั่นแหละค่ะ ในเซตแรกถึงแม้ว่าจะมีบางช่วงที่ทางด้านไฮพาสนั้นแบบเป๋ๆไปบ้างนะ แต่ว่าก็ไม่ได้หลุดยาวจนทำให้ทางด้านเอเปเปอร์นั้นแบบไล่ตามทันนะคะ ก็แค่แบบได้เฉียวเฉียดเท่านั้นเองนะคะ ได้จี้ตูดเท่านั้น แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยด้วยศักยภาพด้วยระบบทีมด้วยการโจมตีที่เด็ดขาดนะคะทำได้ดีกว่า ก็เลยทำให้ในเซตแรกนั้นเป็นทางด้านไฮพาสนะเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ค่ะ โดยหลังจบเซตแรกเนี่ยทางโมเมทำไป หก คะแนนนะ ซึ่งมีเปอร์เซ็นต์การโจมตีสำเร็จอยู่ที่ สี่สิบหกจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของโมมาทำไป สิบ คะแนนนะคะ มีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และเซอินทำไป สี่ คะแนน ซึ่งมีเปอร์เซ็นต์การโจมตีสำเร็จอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนในเซตที่สองนะคะ เซตเนี้ยสถานการณ์คือแบบคล้ายๆกับเซตแรกเลยนะ คือทางด้านไฮพาสนั้นขึ้นนำทิ้งห่าง แปดต่อสอง นะคะ เหมือนกันเลย เหมือนกับในเซตแรกเลย แล้วก็จะมีช่วงหนึ่งที่เขาไล่บี้จี้ตูดมาในช่วงกลางเซตเหมือนกัน ไล่มาติดๆเลย สิบสี่ต่อสิบห้า ค่ะ คือช่วงเนี้ยเหมือนเดิมเลยนะ คือจะเป็นช่วงที่เขาเสิร์ฟจี้ไปทางด้านเซอิน และเซอินเนี่ยก็มีปัญหาบอลแรกเหมือนเดิม รับหลุดไปนะคะ ก็เลยทำให้เขาไล่มาติดๆ แต่ว่าในช่วงเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่สองเนี่ย ก็ยังคงเป็นไฮพาสนะที่ถึงก่อน สิบหกต่อสิบสี่ และในช่วงปลายเซตเนี่ย โมเมก็ทำคะแนนรัวๆเลยนะคะ ตบทำคะแนนให้ทีมเนี่ยขึ้นนำ ยี่สิบสองต่อสิบเก้า และเป็นคนที่เสิร์ฟเอสปิดเซตที่สองด้วยค่ะ ทำให้ในเซตที่สองนั้นเป็นทางด้านไฮพาสนะชนะไปได้ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ขึ้นนำ สองต่อศูนย์ เซต ส่วนในเซตที่สามเนี่ย เซตเนี้ยสถานการณ์จะไม่เหมือนกับเซตแรกเซตที่สองนะ เซตที่สามอ่ะ เอ เปเปอร์ คือเขาออกสตาร์ทมาดีนะ ถือว่าสูสีกันเลยนะใน อ่า ในช่วงต้นเซต แต่ว่า เอ เปเปอร์ ก็มาถูกทางด้านไฮพาสของโมเมเนี่ยทิ้งห่างในช่วงกลางเซต แล้วก็ทำคะแนนทิ้งห่างมาเรื่อยๆนะคะ จน อ่า เอาชนะไปได้ในที่สุดนะ ในเซตที่สามเนี่ย ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ก็เรียกได้ว่าแมตช์เนี้ยทีมไฮพาสของโนโมเมก็เรียกได้ว่านิ่งมากๆเลยนะ คือฟอร์มไม่หลุดเลย ถึงแม้ว่าจะหลุดก็หลุดแค่นิดเดียว แล้วก็กลับกันมาได้ เรียกได้ว่าฟอร์มคือคงเส้นคงวามากๆเลยนะคะ ก็เป็นฝ่ายคุมเกมตลอดทั้งเกมนี้เลย ก็ทำให้แมตช์นี้เนี่ยไฮพาสของโมเมก็เก็บสามแต้มสำคัญมาได้นะคะ ทำให้ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ถือว่าดีเลยนะ ก็ยืนหัวตารางนะคะ และคะแนนเนี่ยก็ทิ้งห่างอันดับสองอย่างฮุนไดเนี่ยสี่คะแนน คือตอนนี้นะคะไฮพาสแข่งไปแล้ว สิบแปด นัด ชนะ สิบห้า แพ้ สาม มี สี่สิบ คะแนน ส่วนฮุนไดนะแข่ง สิบแปด นัด ชนะ สิบสอง แพ้ หก มี สามสิบหก คะแนน ถือว่าสถานการณ์ของไฮพาสตอนนี้ก็ถือว่ายังพอแบบหายใจหายคอโล่งหน่อยนะคะ ในส่วนของน้องโมเมของเรานะคะ แมตช์นี้อย่างที่บอกว่าทำผลงานได้ดีมากๆนะคะ โดยทำไป สิบสอง คะแนน ซึ่งมีเปอร์เซ็นต์การโจมตีสำเร็จอยู่ที่ ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ คือเปอร์เซ็นต์การโจมตีสำเร็จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถือว่าสูงมากนะ สูงเลยแหละ เพราะว่าครึ่งต่อครึ่งอ่ะ เออ แล้วคือแบบไม่ใช่ว่าทุกลูกที่ตีอ่ะ จะเป็นลูกที่เซตมาให้สวยๆ เป๊ะๆไง บางทีก็เป็นบอลแก้บ้างนะคะ ก็เลยทำให้ก็ไม่ใช่จะแบบเป็นลูกสวยตลอด แต่ว่าก็ทำได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถือว่าสูงมาก สูงเลยอ่ะ เออ แล้ววันเนี้ยโมเมกำลังใจดีด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าครอบครัวคือเดินทางแบบไปให้กำลังใจถึงเกาหลีใต้เลยนะ ไปนั่งเชียร์ให้กำลังใจโมเมแบบชิดติดขอบสนามเลย เรียกได้ว่ากำลังใจมาเต็มเลยนะคะแมตช์นี้ และโมเมของเราก็ไม่ทำให้ครอบครัวไม่ทำให้คนที่รักนั้นผิดหวังเลยค่ะ เล่นบทโหดสุดเลยนะคะแมตช์นี้ตบรัวๆ แล้วโหดจัดโหดจริง โหดแบบสุดๆนะคะ แล้วคือมาดีทุก skill ด้วยอย่างที่บอก ก็คว้ารางวัล เอ็ม วี พี เป็นของขวัญให้ครอบครัวเลยล่ะค่ะ เอาจริงๆนะคะ การที่ไปเล่นลีกต่างประเทศนานๆแบบนี้เนี่ย แล้วอ่ะครอบครัวเดินทางไปเชียร์ไปให้กำลังใจแบบนี้ แอมมองว่ามันเป็นอะไรที่แบบอบอุ่นมากๆเลยนะ แล้วก็เป็นเหมือนแบบไปชาร์จแบตให้โมเมอ่ะ เออ เหมือน เหมือนโมเมได้ชาร์จแบตอ่ะ ใช่ เหมือนแบบนั้นเลยนะคะ แล้วพอได้ชาร์จแบตปุ๊บเนี่ย โอ้โห โหดจัด โหดจริงนะคะ แต่ว่าเอาจริงๆโมเมก็เป็นคนที่ฟอร์มดีอยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่แบบฟอร์มเสมอต้นเสมอปลายอยู่แล้ว คือค่อนข้างนิ่งเลยนะ ใน อ่า ฤดูกาลนี้ คือเสถียรมากอะ แทบไม่แกว่งเลยนะคะ รักษามาตรฐานของตัวเองได้ดีมากเลยนะคะ ในฤดูกาลนี้ ฟอร์มดีตั้งแต่ต้นฤดูกาลยันแบบตอนนี้เลย เอาละค่ะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์แนวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ ไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ